สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้นะผมได้มาอีก10ลุ้นเดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับใครชอบถูกใจรายการไหนสำหรับ EP กลางวันนี้นะครับนะผมได้มาประมาณ10 11ลุ้นนะครับเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับถ้าหากชอบถูกใจนะครับรายการไหนนะพี่นะสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะเดี๋ยวมาลองเริ่มชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับพระปิดตาดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกและอีกหลายเกจิคณาจารย์ชื่อดังพี่ชายนะครับร่วมพุทธาภิเษกนะสำหรับรุ่นนี้นะครับห้ามพลาดนะครับน้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับพี่ชายนะครับนะมาเริ่มจากรายการแรกกันเลยครับรายการที่1ฮะ รายการที่1ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาเลยพี่นะรายการนี้รายการที่1ครับสำหรับ EP กลางวันนี้ฮะ แล้วก็เป็นพรุ่งนี้ก็น่าจะอัปเดตนะพี่นะอันนี้เหลืออยู่10 11 องค์สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับรายการนี้ครับเปิดขึ้นมาพี่รายการที่1ครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะครับปิดแผ่นเงินแท้หน้าหลังครับนี่ฮะโอ้โหสวยๆนี่ฮะ เลขคนเบอร์147ครับรายการนี้รายการที่1นะครับขอที่300 บาทนะครับ300 บาทนะครับลังของน้องเป็นลังนำเลิกนะพี่นะเป็นองค์นำเลิกนะครับ รายการที่2เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้นะเป็นเนื้อช้างมากหน้ากากทองระฆังลงยาด้านหลังปิดแผ่นเงินครับเลข code number หมายเลข55ครับนะรายการนี้350 บาทนะฮะรายการนี้350 บาทครับรายการหน้ากากเป็นเซอร์ไพรส์ลงยาจีวรนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่3ฮะ รายการที่3เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างฝังพลอยแดงตะกรุดทองทิพย์2ดอกเลข code number หมายเลข13ฮะรายการนี้เอาไป250 บาทครับพี่ชายรายการที่3ฮะ ต่อมารายการที่4ครับพี่ชายรายการที่4ขออนุญาตเปิดนะฮะ รายการที่4เปิดขึ้นมาพี่เฮ้ย รายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วอวนนะครับฝังทองไหลหน้าและหลังฮะ รายการที่4ตะกั่วอวนฝังทองไหลฮะ เลขคนเบอร์หมายเลข28ครับโอ้โหฝังทองไหลนะพี่นะ ฝังทองไหลครับนะรายการนี้ขอราคาพิเศษให้พี่ๆนะครับรายการนี้ขอที่500 บาทนะครับ500 บาทครับพี่ชายรายการที่4ฮะ มาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการที่5ครับ รายการที่5เปิดขึ้นมาครับพี่ รายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างตะกรุดเงินแท้1ดอกตะกรุดทองคู่แข้งคู่ครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข27ครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข27ครับรายการนี้เอาไป300บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่5ครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่6ครับ รายการที่6นะครับเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดเงิน2ดอกครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข127นะฮะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข127รายการนี้ตะกรุดเงินแท้นะตะกรุดเงินแท้เอาไป300บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่6นะครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุด3กษัตริย์เลขค้นเบอร์หมายเลข153ครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับ300บาทนะพี่นะรายการนี้เป็นตะกรุด3กษัตริย์นะครับเอาไป300บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่7ครับ ต่อมารายการที่8ฮะ รายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากทองแดงครับเลขค้นเบอร์138นะครับเลขค้นเบอร์138ครับรายการนี้เอาไป300บาทครับพี่ชายรายการที่8นะครับเนี่ยฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่9ครับ รายการที่9เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงนะฮะตะกรุดเงิน1ดอกตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข81ครับรายการนี้ขอ350บาทฮะขอ350บาทครับพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข81รวมกันได้9ฮะรายการที่9ฮะ ต่อมารายการที่10ฮะ รายการที่10เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเสื้อว่านผงขมิ้นนะครับฝังพลอยเขียวตะกรุดเงิน2ดอกเลขค้นเบอร์หมายเลข53รายการนี้ครับเอาไป300บาทนะครับตะกรุดเงินแท้2ดอกนะพี่นะรายการที่10ฮะ ต่อมารายการที่11รายการสุดท้ายครับรายการที่11รายการสุดท้ายครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้เปิดขึ้นมาพี่รายการที่11เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อว่านน้ำเงินฮะตะกรุดทองทิพย์2ดอกกำไลทองคู่ฝังเพชรครับเลขค้นเบอร์หมายเลข53ครับรายการนี้ฝังเพชรด้วยขอ350บาทฮะองค์นี้สวยๆครับขอ300แล้วกันพี่พิเศษให้300แล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับมีมา11รายการนะพี่นะหมดแล้วนะลองเลือกชมดูพี่นะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ